ความสำเร็จอยู่ที่ใครคิดไขว่คว้า จะนำพาชีวิตไปถึงจุดหมาย แม้วันนี้เหนื่อยยากลำบากกาย แต่ก่อนตายกูจะรวยให้โลกลือ สวัสดีครับ พบกับผมผู้ที่จะมาถ่ายทอดความสำเร็จ และพร้อมที่จะส่งต่อความสำเร็จให้ถึงมือทุกคนครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ผมกันตินันท์ มนัสเกษมศักดิ์ ชื่อเล่นว่าอ้น อายุ 24 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปัจจุบันทำงานเป็นเลขานุการในหน่วยงานของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าอินอ้น ที่ตลาดก้ามปูไนท์บาซ่า ตลาดเปิดใหม่นะครับ และเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย Join&Coin กับทีม Elite SSC ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัทครับ กฎกติกาและระเบียบในการรับฟังนะครับ 1. ขณะรับฟัง กรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด รวมถึง Facebook Twitter หรือสิ่งที่จะรบกวนสมาธิในการฟังของคุณนะครับ เพราะคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปทางชีวิตเลยก็ได้นะครับ 2. ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบใจ ไม่พอใจ หรืออึดอัด สามารถที่จะออกจากการบรรยายได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เราจะไม่โกรธกัน 3. อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังจะบอก แต่ให้คุณลองเก็บไปคิด วิเคราะห์ แล้วตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับ ผมก็มีคำถามที่จะมาถาม ขอให้ตอบตามความเป็นจริงโดยไม่โกหกตัวเองนะครับ คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่ 1. เบื่อกับการที่ต้องทำตามความฝัน เป้าหมาย หรือคำสั่งของคนอื่น 2. เบื่อกับการต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเดินทางให้เข้างานได้ทันเวลา 3. เบื่อกับการต้องทนกับสภาพแวดล้อมแย่ๆในที่ทำงาน 4. เบื่อที่ต้องรับภาระหนี้สินที่มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุด 5. เบื่อที่ต้องทำงานหนักแต่รายได้ไม่คุ้มค่ากับความทุ่มเท ผมเห็นบางคนนะครับ ถึงขนาดต้องแบกงานกลับมาทำที่บ้านนะครับ ตีหนึ่งตีสองกว่าจะเสร็จ ถามว่าใครที่ประสบความสำเร็จครับ ตัวคุณหรือบริษัทนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ คือสิ่งที่คุณต้องการใช่หรือไม่ครับ 1. อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง 2. อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 3. อยากมีอิสรภาพทางชีวิต เวลา และการเงิน 4. ต้องการเกษียณตัวเองก่อนอายุ 60 ปี โดยยังมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคำถามที่ผมได้ถามไปนะครับคำตอบคือใช่ แม้ข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม หรือบางคนนะครับ อาจจะบอกว่า มีเพิ่มเติมจากที่กล่าวมานี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับ จากการฟังการบรรยายในครั้งนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับบุคคลทั้ง 4 ประเภทก่อนนะครับ ประเภทแรกคือ มีเงินแต่ไม่มีเวลา ประเภทที่2นะครับ มีเวลาแต่ไม่มีเงิน ประเภทที่3นะครับ หนักที่สุดเลย ไม่มีทั้งเวลาและไม่มีทั้งเงินนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเภทไหนก็ตามใน3ประเภทนี้นะครับ แต่ผมจะช่วยให้คุณเป็นประเภทที่4ครับ คือ มีทั้งเวลาและมีทั้งเงินครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนคงที่จะต้องเกิดความกลัวขึ้นมาในใจแน่นอนเลยว่า เอ๊ะ ถ้าเราสมัครเข้ามาร่วมทำธุรกิจแล้วเนี่ย เราจะเจอความกลัวดัง 6 ข้อต่อไปนี้หรือเปล่านะครับ 1. กลัวที่จะต้องลิสต์รายชื่อเพื่อโทรชวนคน โทรชวนญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็โดนปฏิเสธและโดนตัดสายสัมพันธ์นะครับ 2. กลัวที่จะต้องออกไปขายของหรือสาธิตสินค้า ต้องไปเคาะตามบ้านอย่างกับเซลแมนนะครับ หรือเอาสินค้าออกไปทดลองขาย อย่างนี้นะครับ 3. กลัวที่จะต้องเดินทางไปประชุมเป็นประจำนะครับ บางบริษัทนะครับ การประชุม บางครั้งก็จะต้องเสียค่าประชุมนะครับ หรือจะต้องเดินทางไปประชุม ทุกๆสัปดาห์ ก็จะต้องเสียทั้งค่าเดินทาง แล้วก็เสียทั้งเวลานะครับ 4. กลัวที่จะต้องรักษายอดทุกเดือน บางคนเพิ่งสมัครเข้ามาทำแค่เดือนแรกครับ ยังไม่มีรายได้ แต่ก็ต้องรักษายอดเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้ในเดือนถัดไปนะครับ 5. กลัวที่จะต้องถูกปล่อยให้ทำงานคนเดียว โดนอัพไลน์ทอดทิ้ง สมัครเข้ามาแล้วไม่มีคนดูแลทำงานไม่เป็น 6. นะครับ กลัวที่จะทำงานไม่เป็น สร้างองค์กรไม่ได้ รายได้ไม่เกิดครับ ถ้าทั้ง 6 ข้อนี้คือความกลัวของคุณ ผมจะบอกว่า สบายใจได้เลยครับ เพราะถ้าคุณมาร่วมงานกับผม คุณจะไม่เจอทั้ง 6 ข้อนี้แน่นอนครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่เหมาะที่จะทำธุรกิจร่วมกับผมนะครับ ว่าใครเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ ข้อที่1นะครับ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่อยากรวยเร็ว รวยทางลัด หรือรอผลพลอยได้จากผู้อื่นเพียงอย่างเดียวนะครับ 2. ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับพวกที่อยากรวย แต่ไม่ยอมเรียนรู้ ไม่พัฒนาตนเอง และไม่ยอมทำงานครับ 3. ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่มีความอดทน รอคอยความสำเร็จไม่เป็น 4 นะครับ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่กล้าลงทุนกับสิ่งใหม่ๆ ชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ และก็ได้แต่ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะครับ 5. ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอคติกับอัพไลน์หรือทีมงาน ไม่รับฟังคำแนะนำ คำตักเตือนในสิ่งที่คุณผิดพลาด และไม่ยอมแก้ไขในสิ่งนั้นนะครับ 6. ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอคติกับธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือคิดว่าธุรกิจนี้หลอกลวงเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ ทั้งที่ไม่รู้ความจริงว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไรนะครับ เมื่อคุณพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญรับฟังการบรรยายได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับองค์ประกอบของธุรกิจก่อนนะครับ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้จะต้องมี 3 ส่วนดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือผู้ขายสินค้าหรือบริการและผู้ซื้อนะครับ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ธุรกิจก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าบริษัท J&C หรือ Join&Coin Corporation จำกัดนะครับ เป็นบริษัทที่ดำเนินการเกี่ยวกับอะไรนะครับ บริษัท Join&Coin Corporation จำกัด เป็นบริษัทธุรกิจขายตรงนะครับ ที่ฉีกกฎการทำงานแบบเดิมๆ คุณจะไม่เจอแน่นอนครับ คือที่จะต้องออกไปสาธิตสินค้า จะต้องไปเคาะตามบ้านเพื่อขายของ คุณจะไม่เจอแน่นอนนะครับ บริษัทนี้นะครับ เปิดมาแล้วเป็นเวลากว่า 10 ปีนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ 12 แล้วนะครับ โดยมีดร.สมชาย หัสลีลาหานะครับ เป็นประธานกรรมการของบริษัทนะ ผมเชื่อนะครับ หลายๆคนต้องคิดว่า เอ๊ะ เครือข่ายอีกแล้วเหรอ ฉันเบื่อจังเลย ฉันไม่ชอบธุรกิจนี้ แต่ผมจะบอกว่ายังไงคุณก็หนีคำว่าธุรกิจเครือข่ายไม่พ้นแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ซีกโลกก็ตาม ยังไงคุณก็หนีมันไม่พ้น ทำไมผมพูดแบบนั้น เราไปดูกันครับ จากภาพนี้นะครับ ผมถามก่อนว่าใครที่ไม่เคยใช้บริการบ้างครับ ผมเชื่อว่าไม่มีแน่นอน ทุกคนต้องเคยใช้บริการถูกไหมครับ จากภาพที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ คือธุรกิจเครือข่าย จำไว้นะครับ ธุรกิจใดก็ตามที่มีมากกว่า 1 ขึ้นไป 1 สาขาขึ้นไป นั่นแหละครับ คือธุรกิจเครือข่าย ผมถึงบอกว่ายังไงคุณก็หนีมันไม่พ้น เพราะเป็นสิ่งที่คุณต้องพบเจอและใช้อยู่ทุกวัน ใช่ไหมครับ เรามาดูนะครับ บริษัท Join&Coin ขึ้นแท่นเป็นอันดับ 4 นะครับ ของบริษัทขายตรงที่ใช้แผนการตลาดแบบไบนารี่ที่มียอดขายสูงสุดประจำปี 2555 นะครับ ดูผลประกอบการปี 55 นะครับ 2,400 ล้านบาทนะครับ โดยมีผลประกอบการบวก 20% ขึ้นนะครับ แสดงว่าบริษัท Join&Coin เนี่ยกำลังเจริญเติบโตอย่างก้าวหน้า ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของธุรกิจนะครับ สินค้าก่อนที่จะตรงมาถึงมือของผู้บริโภคแบบ 100% เนี่ย มันจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีค่าผู้ผลิตนะครับ 30% ส่วนอีก 70% เนี่ย จะเป็นค่าของพ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก แล้วก็โฆษณาพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับ บริษัท Join&Coin บอกว่าจะขอตัดส่วน 70% นี้ออกนะครับ แล้วนำมาจ่ายให้เราและทีมงานของเรานะครับ ซึ่งเป็นการการันตีได้ว่าคุณและทีมงานของคุณได้รับรายได้จากการทำงานแน่นอนครับ อันนี้นะครับคือ จอยมาร์ท จอยมาร์ทคืออะไร จอยมาร์ทคือห้างขายตรงสะดวกซื้อของบริษัท Join&Coin นะครับ ซึ่งมีสินค้าที่ทุกคนจะต้องซื้อกินซื้อใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า 20,000 รายการครับ นี่ครับคือสินค้าที่จอยมาร์ทมี ถามว่าใครไม่เคยซื้อกินซื้อใช้มั้งครับ ผมตอบว่าไม่มีแน่นอนใช่ไหมครับ สินค้าทุกชิ้น คุณจะต้องเจออยู่แล้ว เข้าเซเว่นคุณก็เจอ เข้าบิ๊กซีโลตัสแมคโคร ยังไงคุณก็เจอ ราคาเท่ากันนะครับ และต่อไปในอีกไม่นานนะครับ บริษัท Join&Coin จะมีเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ที่รับในการผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบัตรอีออน หรือการเติมเงินนะครับ ซึ่งถ้าคุณเติมเงินจากที่อื่น คุณจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณเติมเงินกับ Join&Coin คุณจะได้คะแนนนะครับ คะแนนนี้ก็จะปันผลกลับมาเป็นรายได้ให้กับคุณและองค์กรของคุณต่อไปนะครับ และนี่นะครับคือสาขาของบริษัท และนี่นะครับคือสาขาของ Joy Mart นะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั่วประเทศแล้วกว่า 50 สาขานะครับ บริษัท Join&Coin นะครับ ไม่ได้เปิดเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ยังกระจายการเปิดไปรอบๆบริเวณเพื่อนบ้านของเรานะครับ อันนี้คือสาขาปีนังที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ส่วนนี้นะครับ สาขาปอยเปตที่ประเทศกัมพูชา และนี่สาขาพัตตบองนะครับ ก็ยังเป็นประเทศกัมพูชาเหมือนเดิมนะครับ และนี่นะครับคือนิตยสารของประเทศกัมพูชานะครับ ได้ตีข่าวลงว่า Join&Coin ได้มาเปิดสาขาที่กัมพูชาอย่างเป็นทางการนะครับ และนี่คือสายงานที่มากกว่า 50,000 รหัสในกัมพูชานะครับ สุดยอดไหมครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณรีบทำรีบตัดสินใจณตอนนี้ และมีสายงานภายใต้องค์กรคุณ เป็นเพื่อนบ้านของเรา อย่างนี้ดีไหมครับ เป็นการยืนยันและรองรับการการันตีนะครับว่าบริษัท Join&Coin ได้เข้าเป็นบริษัทสากล เป็นธุรกิจเครือข่ายสากลที่รองรับประชาคมอาเซียนครับ และนี่นะครับคือกรมทะเบียนการค้า ใบอนุญาตการจดทะเบียนการค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย และใบจดทะเบียนขายตรงของบริษัท Join&Coin นะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าบริษัท Join&Coin เป็นบริษัทที่ดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณมาทำกับบริษัทนี้ยังไงคุณก็ไม่ถูกโกง ไม่ถูกหลอกลวงแน่นอนครับ และนี่คือโล่ของสคบนะครับ เป็นการยืนยันว่าบริษัท Join&Coin Corporation จำกัด ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และนี่นะครับ คือรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ของบริษัท Join&Coin พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้พระราชทานรางวัลเทพทอง ประเภทองค์กรดีเด่น ประจำปี 2546 ให้กับบริษัท Join&Coin นะครับ เพียงแค่นี้ก็การันตีได้แล้วครับว่าบริษัทเนี่ยของแท้ไม่มีหลอกลวงแน่นอนนะครับ ดร.สมชัย หัสลีลาหานะครับ ได้รับรางวัลนักบริหารวิสัยทัศน์ก้าวไกล ปี 2556 และยังได้รับรางวัลพระกินรีประจำปี 2556 นะครับ เป็นคนดี คิดดี สังคมดี ตามรอยพระยุคลบาทนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ท่านประธาน ดร.สมชัย หัสลีลาหา ได้รับรางวัลประเภทนักธุรกิจดีเด่น ประจำปี 2555 ในมุมมองของช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ เป็นรางวัลของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี้นะครับ ยังได้รับรางวัลนวัตกรรมการตลาดขายตรงแนวใหม่นะครับ จากอดีตท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยสมาคมผู้สื่อข่าวประจำปี 2552 นะครับ และยังได้รับรางวัลผู้สร้างอาชีพมั่นคง ประจำปี 2553 อีกครับ และนี่นะครับคือส่วนหนึ่งของรางวัล ที่ได้รับ ตลอดระยะเวลา 11 ปีนะครับ เข้าสู่ปีที่ 12 แล้ว และนี่นะครับยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่การันตีว่าบริษัท Join&Coin ยอดเยี่ยมเพียงใดและสุดยอดเพียงใดนะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้ มี backup โดย 2 ยักษ์ใหญ่ของ 2 ธนาคารนะครับ คือธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้ออกบัตรสมาชิกให้นะครับ ซึ่งบัตรนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง บัตรนี้เป็นทั้ง Visa Mastercard และ ATM ได้ครับ สุดยอดไหมล่ะครับ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับ และภายในปี 2557 นะครับ บริษัท Join&Coin จะผลักดันเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะทำให้เป็นบริษัทขายตรงแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นบริษัทมหาชน มันดียังไง ดีตรงที่เราสามารถซื้อขายหุ้นของบริษัทได้ยังไงล่ะครับ และหลังจากที่บริษัทขายหุ้นได้ สิ่งที่จะตามมาก็คือ นี่ครับ บริษัท Join&Coin ก็จะเปิดสาขา Joy Mart ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเหมือนกับที่เซเว่น ถ้าคุณเป็นหุ้นส่วนกับเราณตอนนี้ คนที่รวยคือคุณ และหลังจากนั้นนะครับ บริษัท Join&Coin ก็จะเปิดห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่า Joy Mart ที่จะมีทุกอย่างครบวงจร ดังเช่น ห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะครับที่มี และนี่ครับคือความสุดยอดของธุรกิจ Join&Coin นะครับ ซึ่งถ้าคุณช้าคุณพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว พร้อมที่จะมีคนแซงหน้าคุณทันทีนะครับ และต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับทีม Elite SSC ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัท Join&Coin นะคะว่ามีความสุดยอดแค่ไหนนะครับ แล้วสามารถที่จะพาคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงนะครับ และสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่ตัดสินใจเข้าร่วมทีมกับผมนะครับ ก็คือระบบเว็บไซต์อัจฉริยะที่มีมูลค่ามากกว่า 200,000 บาทนะครับ เว็บไซต์นี้ดียังไงตามนี้เลยครับหนึ่งก็ครับก็คือระบบ Auto Recruit เป็นระบบการปิดการขายโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบพูด พูดไม่เก่ง สปอนเซอร์ไม่เป็น เริ่มทำงานครั้งแรก ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ เพราะระบบเว็บไซต์นี้จะมีระบบที่ปิดการขายอัตโนมัติให้กับคุณนะครับ ต่อไประบบ Auto Downline คืออะไร คือระบบที่จำลองผังสายงานให้กับคุณ ถ้าคุณเอาเว็บไปโปรโมท หรือทำการตลาดและมีคนสนใจลงทะเบียนกับคุณเข้ามานะครับ ระบบก็จะทำการจำลองผังสายงานให้กับคุณนะครับ 3ก็คือระบบ template จะมีให้คุณเลือกได้ทั้งหมด 15 รูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นมีความหลากหลายแน่นอน คุณสามารถเลือกได้ตามความพอใจเลยนะครับ 4 นะครับ ระบบ Auto Training ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นระบบที่ดีมากๆเลย คุณสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ คุณสะดวกช่วงเวลาไหน คุณพร้อมที่จะเรียนตอนไหน คุณมาเรียนได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเรียนรู้แล้วยังไม่เข้าใจ คุณสามารถที่จะฟังซ้ำได้เพราะเป็นวิดีโอนะครับ 5 ระบบ SMS และอีเมลในการติดตามผลและแจ้งข่าวสารนะครับ ถ้ามีผู้มุ่งหวังลงทะเบียนมาสมัครในระบบเว็บไซต์ของคุณนะครับ ก็จะมี SMS และอีเมลในการติดตามผลและแจ้งข่าวสารให้กับผู้มุ่งหวังของคุณนะครับ 6 ระบบเก็บค่าสถิติที่ละเอียดมาก และ 7 ระบบเว็บไซต์ที่คุณสามารถแจก downline ได้ไม่อั้น นี่นะครับ หลังจากที่ระบบเว็บไซต์ของทีม Elite SSC เปิดตัวได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น ตอนนี้มีคนสนใจที่ร่วมเข้าลงทะเบียนแล้วทั้งหมด 6,154 คน ยืนยันแล้ว 613 คนนะครับ ดูในส่วนของผู้ลงทะเบียนล่าสุดนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามีคนที่สนใจเข้ามาสมัครเนี่ยทุกๆวัน แทบจะทุกนาทีเลย สุดยอดมากเลยนะครับ และนี่นะครับคือหน้าตาของระบบ Auto Recruit นะครับ หลังจากที่ผู้มุ่งหวังของคุณลงทะเบียนเข้ามาแล้ว ก็จะเจอวิดีโอนี้เล่นโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นการคัดกรองว่าผู้มุ่งหวังของคุณเนี่ยมีความสนใจในธุรกิจจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้นะครับคือระบบ Auto Downline อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ คือจะเป็นการจำลองผังสายงานให้กับคุณสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสมัครเข้ามาในรหัสเว็บไซต์ของคุณนะครับ ส่วนด้านล่างอันนี้จะแยกผังสายงานของคุณตามจังหวัดเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลย ดูทางด้านขวามือด้านล่างนะครับ ทางระบบจะบอกถึงรายชื่อผู้มุ่งหวังที่ทำการ Active พร้อมที่จะทำธุรกิจแล้วทั้ง 10 ท่านล่าสุดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผู้ที่ Active เข้ามาทุกวันเลย ส่วนด้านบนนะครับ สุดยอดมากๆเลย ระบบจะทำการคำนวณจำนวนคน พร้อมออกมาเป็นรายรับที่คุณจะได้ถ้ามีการ Active เกิดขึ้นนะครับ และระบบจะแจ้งเตือนว่า ณ ตอนนี้มีคนที่ Active ตัดหน้าคุณไปแล้วกี่คน และส่งผลให้คุณเนี่ยสูญเงินไปแล้วกี่บาทนะครับ เพราะว่าระบบนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี้นะครับ หลังจากที่ผู้มุ่งหวังลงทะเบียนเข้าสู่ระบบแล้วเรียบร้อย สิ่งที่ควรที่จะต้องทำก่อนเลยก็คือ เริ่มต้นการเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับบริษัทนะครับ ต่อไปกันนะครับ อันนี้คือ ระบบของสมาชิก ระบบของสมาชิกดียังไง คุณสามารถที่จะรู้ความเคลื่อนไหวของทุกๆคนที่เข้ามาชมและลงทะเบียนกับคุณ จะเป็นระบบเก็บสถิติที่ละเอียดมากนะครับ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคนที่เข้ามาชม ในระบบของคุณทั้งหมดกี่คน และมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมลงทะเบียนกี่คนครับ และนี่นะครับคือ สถิติผู้มุ่งหวังที่ลงทะเบียนเข้าในสายงานของคุณนะครับ จะมีบ่งบอกทั้งชื่อนามสกุล ข้อมูลเบื้องต้น จังหวัด สถิติในการเข้าใช้ระบบนะคะว่าสมัครสมาชิกเมื่อไหร่ เข้าสู่ระบบครั้งแรกเมื่อไหร่ และเข้าสู่ระบบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ และคลิกในระบบทั้งหมดกี่ครั้ง เป็นการรวบรวมสถิติที่ละเอียดมากเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับคือห้องแห่งการเรียนรู้ อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าระบบ Auto Training สามารถเรียนรู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง คุณ หลังจากที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจแล้ว สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตามห้องต่างๆ ตามหัวข้อต่างๆ ที่คุณต้องการเลยครับ ส่วนนี้นะครับ คุณสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่า downline ที่เข้ามาสมัครเข้าร่วมทำธุรกิจกับคุณ มีการเรียนรู้มากน้อยแค่ไหน เข้าห้องวิดีโอไหนบ้าง เข้าครั้งแรกเมื่อไหร่ เข้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ และใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ การสมัครเข้าร่วมธุรกิจ Join&Coin กับทีม Elite SSC นะครับ ใช้เงินลงทุนเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจเพียง 6,550 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนครั้งแรกและครั้งเดียว แต่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวรายได้ได้ตลอดชีวิต และส่งมอบต่อเป็นมรดกตกทอดให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนได้เลยตลอดเลยนะครับ และธุรกิจนี้ไม่มีการรักษายอดครับ คุณอยากที่จะซื้อเมื่อไหร่คุณก็ซื้อ และไม่ต้องซื้อเกินความจำเป็นด้วย อยู่ที่ตัวคุณเลย นะครับ และหลังจากที่คุณลงทุนมาแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง 1 ชุดครับ และได้ขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจ GD เพื่อสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ 15,000 บาทนะครับ และจะได้รับระบบเว็บไซต์อัจฉริยะมูลค่ากว่า 200,000 บาททันทีเลยครับ หากคุณต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง หรือซื้อแฟรนไชส์ที่จะสร้างรายรับให้คุณหลักหมื่นหรือหลักแสนต่อวันนะครับ คุณจะต้องใช้เงินลงทุนเกิน 1 ล้านบาทแน่นอนครับ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คุณยังมีรายจ่ายที่คงที่ เช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างพนักงาน ค่าสต็อกสินค้า ค่าเช่าพื้นที่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณลงทุนกับธุรกิจ Join&Coin เนี่ย คุณลงทุนเพียง 6,550 บาทเท่านั้นเอง แล้วคุณไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างมีให้คุณพร้อมหมด สินค้าไม่ต้องสต็อก ร้านแฟรนไชส์ก็มีให้คุณ พนักงานก็มีให้คุณ ค่าน้ำค่าไฟคุณก็ไม่ต้องจ่าย อย่างนี้ดีไหมครับ สุดยอดมากๆเลย แค่ 6,550 บาทเท่านั้น คุณสามารถสร้างรายรับให้คุณหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อวันได้เลยครับ เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ แต่ถ้าใครยังคิดว่าลงทุน 6,550 บาทยังแพงอยู่นะครับ ผมอยากให้คุณวิเคราะห์ตามผมดังนี้นะครับ อายุเฉลี่ยของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 70 ปี สมมุตินะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณอายุ 30 ปี เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือเวลาอยู่บนโลกใบนี้อีก 40 ปี กับเงินลงทุน 6,550 บาทนะครับ คุณจะลงทุนด้วยเงิน 163 บาท 75 สตางค์ต่อปี หรือ 13 บาท 64 สตางค์ต่อเดือน หรือ 0.45 บาทต่อวัน เห็นไหมครับว่าคุณลงทุนเพียงวันละ 0.45 บาทสตางค์เท่านั้น คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณได้เป็นหลักหมื่นหลักแสน หรือต่อไปในอนาคตถึงหลักล้านบาทได้ เห็นไหมครับว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนแค่ไหน เพราะฉะนั้นคุณช้าไม่ได้แล้วครับ ถ้าคุณช้ายังมีคนที่พร้อมกว่าคุณ พร้อมที่จะแซงหน้าคุณขึ้นไป คุณก็จะต้องไปต่อใต้เขา เพราะฉะนั้นช้าไม่ได้นะครับ ต้องรีบครับ และนี่นะครับคือหนึ่งในตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Join&Coin กับทีม Elite SSC ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัทนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์อัจฉริยะมูลค่ากว่า 200,000 บาท สามารถที่จะสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์จากที่บ้าน 100% โดยที่ไม่ต้องก้าวเท้าออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว มีรายได้ทะลุ 200,000 บาทต่อเดือนไปแล้วครับ สุดยอดจริงๆ และนี่นะครับ ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จ กับระบบเว็บไซต์อัจฉริยะของทีม Elite SSC นะครับ และนี่นะครับคือรายได้ของผมเอง หลังจากที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ ผมก็มีรายได้เข้ามาแล้วครับ สุดยอดจริงๆ และนี่นะครับคือความสุดยอดของธุรกิจ Join&Coin ครับ นักธุรกิจท่านหนึ่งได้เสียชีวิตลง แต่สิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาไม่ได้ตายตามเขาไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกของเขาครับ ทำให้ลูกของเขามีรายได้วันละ 15,000 บาทเข้ามาทุกวันครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้บรรยายมาในครั้งนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวของคุณเองที่จะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ว่าที่จะเลือกเพื่อพบอนาคตใหม่ที่ดีกว่า หรือไม่เลือกแล้วกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอฝากเคล็ดลับแห่งความสำเร็จนะครับ ชนะความคิด พิชิตปัญหา สร้างเสริมปัญญา และพัฒนาตนเองนะครับ สวัสดีครับ